สวัสดีครับผม วันนี้เอา รถ บิ๊กไบค์นะครับ300 cc Honda ตัวนี้ Honda CBR 300R CBR นะครับตัวนี้ 300R เครื่องดีนะครับคันนี้แต่ผมเอามาขายตามสภาพนะคันนี้ไม่ได้เก็บมันมีสีถลอกบ้างถังถลอก เราก็ขายตามนี้เลยขายถูกไปเลยครับ ไม่ได้เก็บงานเพิ่มนะครับแต่เครื่องดีศูนย์ดีนะครับ คล้ายๆว่าคนใช้ เขาให้พนักงานใช้อ่ะมันไม่รักษาเท่าไหร่อ่ะเป็นรถบริษัท ให้พนักงานใช้ มันก็เลย ไม่ค่อยถึงกับสวยใสไม่รักษาเท่าไหร่ ถังก็มีถลอกนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปล้มไปชนมานะครับไม่ใช่ รถล้มชนหนักเราไม่ซื้อเข้านะครับ ครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ให้เราหน่อยนะครับผมมีรถมาเซลล์ทุกวัน จะได้แจ้งเตือนท่านครับผม ก็ให้ดูเลยนะครับตามนี้เลยครับมีรอย ถลอกนิดหน่อยชุดสีแต่ไม่ใช่รอยล้มนะรอยถลอก แต่สีก็ไม่ถึงกับซีดนะครับ อันนี้เป็นสีไตรรงนะครับไตรรงนะรุ่นยางก็ได้อยู่นะ 70% นะครับ 6-70 แต่จานดิสนี่ก็ไปเยอะหน่อยนะครับมีรอยหน่อยนะครับมีรอย ตามการใช้งาน เป็น ABS นะครับคันนี้ ABS ครับผม ABS หน้าหลังเลยนะครับ ชุดสี ใช้ได้อยู่นะครับถ้าใครไม่ซีเรียสก็เอาไปขี่ใช้งานได้เลยนะครับ ก็มีถังนี่แหละถลอกเดี๋ยวเอาให้ดู สีก็ไม่ถึงกับซีดเดี๋ยวให้ดูเครื่องด้านในนะครับ เครื่องก็ยังดีนะครับเสียงแน่นเลยครับ เสียอย่างเดียวใช้ไม่รักษาเท่าไหร่ ท่อนี่ก็ มี เหลืองๆนะครับ รถ ใช้ไม่รักษายางหลังก็ 70% 60-70 ได้นะครับ เนี่ยครับชุดสีก็มีร่างเนี่ยครับ เบาะ ก็เดิมๆนะครับ เบาะ ชุดสีข้าง ยางหลัง พักเท้าขาเบรก ก็ รีวิวให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็ดูเอาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ตอนหลังก็ข้างหลังนี่ก็มีเนี่ยครับมีซีดๆถลอกนิดหนึ่ง ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ป้ายกทมนะครับ ป้ายกทม รถปี59นะครับคันนี้กรกฎาคม59ปีสากลก็ปี16ครับผมมีซีดบ้างนะครับข้างบนเนี่ยมีซีดมีถลอกบ้าง ก็ให้ดูเอาเลยนะครับยางก็เนี่ยประมาณ 60-70% โซ่สเตอร์ ยังได้อยู่นะครับ 60-70% นะครับโซ่สเตอร์ นะครับโช้คหลังก็ ยังไม่ซึมนะครับไม่รั่วซึม ครับผม ถังก็ไม่ได้มีรอย บุบรอยล้มอะไรนะครับแต่มันสีถลอก ครับก็เครื่องแล้วซูมเข้าไปให้ดูเครื่อง ฝั่งซ้ายนี่บางลมฝั่งซ้ายนี่ครับมีรอย ถลอกนะครับรอยถลอก ไปขูดอะไรมาเนี่ยครับถลอก ขายตามนี้เลยนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูไมค์ ชุดด้านหน้า ชุดสีด้านหน้าก็ยัง ดีอยู่นะครับชุดสีด้านหน้า ครับผม บางคนหน้านี่ก็ยังสวยอยู่นะยังได้อยู่ ครับให้ดูข้อท่อแล้วก็หม้อน้ำ ครับผม ใช้ได้อยู่เลยนะครับ ครับผม เราขอสตาร์ทเครื่องไฟหน้าไม่แตกนะครับไฟหน้า ได้ระบบไฟระบบเบรก ABS ใช้งานได้นะครับลองนะครับใช้ได้ เครื่องได้นะครับ ศูนย์ได้ เครื่องได้ศูนย์ได้มีกระจกให้ กระจกเดิม ตามนี้เลยนะครับ ครับผม ไฟ 25,293 นะครับไม้นี่ผมว่าอาจจะไม่แท้นะครับเพราะว่าเขาตอนเขาเอามาเขาเอาไม้ไม่ขึ้นนะครับ เซนเซอร์อาจจะ เอาออกหรือยังไงผมไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ทำดีแล้วครับเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วถังนะให้ดูถังนะครับเนี่ยถังนะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาวางกระเป๋าอ่ะคล้ายๆพนักงานเอากระเป๋าวางที่ถัง แล้วก็ไปใช้งานใช้มาใช้ไปถลอกหมดเลยถัง เนี่ยครับ ก็ขายตามนี้เลยนะครับไม่ได้ทำให้ ถ้าจะให้ทำก็1,000 กว่าบาทนะครับทำทั้งใบเลย ให้ดูก่อนนะครับถ้าจะสั่งทำก็ได้นะครับ เครื่องดีสีก็ตามนี้เลย คันนี้เปิดราคาที่ 35,500 บาทนะครับผม รวมโอนให้เลยนะครับโอนฟรีเลยนะครับค่าโอนก็เกือบ 2,000 นะโอนให้ฟรีราคานี้ ครับผมภาษีไม่ขาดภาษีเดือน7ปี67นะครับคันนี้ เปิดราคานี้รวมโอนให้ฟรีนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อบริษัทเดี๋ยวผมโอนให้ฟรีเลยครับผมเป็นป้ายกรุงเทพ ใครสนใจก็โทรมาที่ 0851185995 นะครับ ต่างจังหวัดก็สั่งได้นะครับส่งให้ส่งขนส่งให้ส่งไปรษณีย์ให้ได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ